ครับมาดูวิทยุเทป ซี ดี นะครับ ตัวนี้ของ AIWA นะครับ โมเดล ซี เอส ดี นะครับ ที ดี เก้า นะครับ ตัว body มันไม่สวยนะครับ ซี ดี เสียนะครับ มันแตกนะครับ ก็ใช้ได้ตัววิทยุกับเทปนะครับ ตัววิทยุตัว auto scan ไม่หยุดนะครับ แต่ว่ารับชัดทั้ง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวลองวิทยุให้ดูนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ
E N W E I
ความมั่นใจในสถานะการเมืองของตัวเองที่แข็งแกร่งเศรษฐกิจ
ไปแล้วไปเลยผัวเอ่ยผัวเก่ามื้อนี้เป็นผัว
ก็เอเอ็ม
เป็นเครื่องการันตีแล้วว่าจะไม่มีใครล้มโปรเจกต์ละครนี้ลงได้
ก็ รับชัดทั้งเอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ แต่ว่า
แต่ว่าถ้าปล่อยให้ละครของพวกคุณแสดงไปตามบทนี้
auto scan ไม่หยุด เดี๋ยวมาดูเทปดูครับ ก็ใช้งานปกติเลยนะครับ